สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะมาติดตามฝนฟ้าอากาศกับดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายค่ะช่วงนี้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นแต่ในบางพื้นที่ยังคงมีอากาศเย็นนะคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะแต่ละพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือค่ะก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนตกได้ 10% ของพื้นที่ตกได้ที่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาค่ะภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้าฝนตก 40% ของพื้นที่ตกหนักได้ที่ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากฝนตกประมาณ 20% ของพื้นที่แถวแถวนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาภาคตะวันออกฝนตก 30% ของพื้นที่ตกได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝนตก 60-70% ของพื้นที่ตกหนักได้ที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และสตูลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลคลื่นสูงกว่า 2 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากฝนตก 10% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพในขณะที่มีอากาศแปรปรวนแบบนี้ด้วยนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ